สวัสดีค่ะ กับช่อง A Little Vlog
อาลีดาว สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเปาเปาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชื่อน้องมากกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นีน่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องดาด้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องจะแยกออกไหมว่ามันคืออะไร
อยู่ที่จมูกดาต้าแล้วนะ
แหละ
โอเคอ่ะดมคนถัดไป
อ่ะมินนี่อยู่ที่มินนี่
ดาต้ารู้แล้วมันคืออะไร
อ่ะเดี๋ยว
มันคืออะไรอะมันเป็นยาเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะลูกดมก่อนเอลิ
อ่ะเอเลน่า
มันเป็นยาเอื้อมันคือ
น่าดม
ชิมที่ช้อนเลยลูก
ชิมเลยค่ะ ถ้าไม่รู้รสขอเพิ่มได้นะลูก คิดไว้ในใจก่อน
ใช่เลยแต่ต้าไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่มันคือยาอื้อ ที่เป็นขวดอะแล้วก็มีฝาปิดอะ
โอเค
โอเค เอลิน่าค่ะลูกอ่ะ
ได้ไหมเอาอีกไหมลูก
รู้ไหมรู้ไหมคือเอลิน่าลองชิม
มันและ อร่อยดี
ชิมก่อนอ่ะ
ไปชิมอีก
อ่ะ
เอน่าชิม
ไม่เอาแล้ว
เอน่าไหมลูก
น่าถอดแมสลูก
เหลืออีกหน่อย
โอเค
เอา
จริงเหรอว่าเป็นแบรนด์มั่นใจ
ใช่ มั่นใจ
อ่ะ เอลิ
มันไม่มีกลิ่น ได้กลิ่นไหมลูก
มันกินอะไรของผมอ่ะ
ขมขมอ่ะมินนี่จับได้จับจับถ้วยๆอะลูก
ขอจับหน่อย
ไหนถ้วย
เป็นยังไงถ้วยเล็ก
แล้วต้องขอลองจับหน่อย
โอ้พอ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 ค่ะ
นะป้อน
เอาป้อนให้หมามีป้อน
ผงโกโก้ด้วย
ดาต้าอ้าปากลูก
เละ
กิน
หนูขอกินเองได้ไหมอ่ะ
มันคล้าย
ให้หมามีป้อนให้หมามีป้อน
มิว
ให้หมามีป้อนจำ
มันคืออะไรอ่ะ
จำรสชาติมันด้วยนะ เขียนว่าเป็นรู้สึกยังไงด้วยนะ
มันรู้สึกกลมๆอ่ะ
หุบเลยลูก
อ๋ออย่าลืมเขียน
แล้วจะไม่รู้ว่าคือใคร
ขายได้นะไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาแป๊บนึง เดี๋ยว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 อ่ะ
ค่าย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 
นี่ดิชิชูอ่ะชิชู
เละ
อะไรคือกลม
มันเป็นกลมๆอ่ะ มันเป็นเม็ดๆอ่ะ
ไม่ใช่เม็ดมันมีอย่าง
อ่ะดมอย่างเดียวไม่ต้องกิน
แหละ มันคุ้นๆมากเลยอ่ะ
ๆอ่ะอ่ะมินมิน
มันคุ้นมากเลย
แหละกะปิ กะปิกะปิไม่จำได้แม่นเลยกะปิ
โอเค โอเคกะปิกะปิเราเชื่อเธอ
ชิมไหม
เออไม่แต่ไม่
อ้วกอ่ะ
มีเหรอ
มันกะปิ
กะกะปิจริงๆไหมอ่ะลองดมกลิ่นใหม่อีกรอบนึง
ดมอีกรอบนึง้
ไม่เอาแล วแม่
แล้วถ้าจำกินได้แน่นอนขึ้นจมูกเลย
จะอ้วกกลุ่มนั้นอาจจะได้ของดีก็ได้
<laughs>
นี่ถ้วยเดี๋ยวตาจะจับถ้วย
อ่ะดม
อ่ะดม
มันเหมือนไข่
อ่ะ
ไข่ มันคือไข่ไข่ดิบะ
มินนี่อ่ะให้มินนี่
ไข่ต้ม
เหรอไข่ต้มของชอบ
เธอลองดมดิ
ไข่ต้มของชอบไอยูรู้ไหม โอ้ไข่ต้มอยากกินเอามาเอามามามา
เอามานะ
เอามานะต้องชิมนะ
มันจะกินให้หมดเลย
แล้วถ้ากินแล้วถ้ากิน
ไม่ได้คนละนิดก็พอลูก
แล้วถ้ากินแล้วถ้ากิน
ขอ เอาอีกอร่อย
ไข่ต้มใช่ไหมมิน
ไข่ต้มไข่ต้ม
เดี๋ยวสิกินก่อน
เอาอีกไหมมินี่เอาอีกไหม
เอาอีกเอาอีก
กินแล้วถ้าขอกินหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมินิใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ได้มินตักให้มินี่อยู่ลูก
อืมอร่อยไข่ต้ม
อืมไข่ต้มอร่อยอร่อยอ่ะ
ของดี
หอมดี
แล้วต้าของดี
แต่ต้ากินยากสุดแล้วเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยไข่ต้มไข่ต้ม
อร่อย ไข่ต้ม
โอเคไข่ต้มไข่ต้ม
เต็ม
เปิดได้ยัง
เปิดตาเขียนไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อร่อยอ่ะเนาะนี่
ตัดสินใจแล้วหนึ่งสองสามอ้าปาก รสชาติเป็นยังไง
สตาร์
จะตาย มีไม่รู้จักอันนี้ทำไม
อ่ะเปิดตาได้
อืมสตอกินเหมือนปากแบบนี้เลย
กันก่อนได้ไหมอ่ะปากเหม็นน่ะ
มันรสชาติมันเป็นยังไง
เหม็น
เหมือนจะกินทุเรียนอะไร
หนึ่งสองสามมิน อ้าวต้า
อืม
นี่
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเออเห็นไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ต้าต้องกินดิเอาไอ้นี่
แต่ถ้าน้ำทุเรียนมันไม่ชอบ
มินชิมใหม่ดิไม่ใช่หรอก
ไม่เอา
เอาใหม่
ไม่อร่อยอ่ะ
อ่ะ มันเป็นกลิ่นทุเรียนต้องไม่เอาอ่ะ
ทุเรียนเนื้อทุเรียน
จริงเหรอ หนูเคยกินทุเรียนเหรอ
มินกินตลอดช่วงทุเรียนเนี่ย มามีซื้อมาไว้ที่บ้านทุกอาทิตย์เลย
แล้วค่ะ
ไม่กินแล้
ไม่ได้ลาต้า
ว
โตแล้วเนี่ยหรือว่าเพิ่งสองขวบ
ขอดมด้วยไหม
อ่ะดมก่อนนะดมก่อน
ดมดมดมไปอ่ะอันนี้ดม
อันนี้ดม ไม่มีกลิ่นนะอ่ะนาต้าจับ อ่ะปล่อยนะ
อือหือกลิ่นหืมอย่างนี้ไม่ต้องเอามาดมก็ได้
ยินไหม
เออ
เอาเร็ว one two three มินมิน
ไม่ เอา
นิดเดียว โหมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่กิน
มาสักสามอันเลยก็ได้ลูกเออโอเค สามอ่ะโอเคเดี๋ยวครูเปิดเองเมื่อกี้จับแป๊บนึงไม่ไม่เมื่อกี้เปิดไปที่มองไม่เห็นอยู่ดีโอเคนะสามเปาเปาจับอีกสามค่ะเดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวครูพากับแม่มากกี้จับสองโอเค สองอะไร โอเค เออเดี๋ยวแม่มากกี้จับสอง
อันไหนก่อน
นี่ค่ะแม่ แป๊บนึงนะคะเด็กๆเอาไงช้อนออกมาให้ดมก่อนนิดนึงดม อ่ะดมเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวโอเคเอาช้อนขึ้นมาค่ะ
ได้ยังไง
อ่ะใส่ช้อนเมื่อกี้เอาช้อนใส่
โอเคอ่ะกินค่ะ
หนึ่งสองสาม
กะละแม
อ๋อคิดคิดก่อนให้คิด ลองปรึกษากันปรึกษากันไงนะ
มันมันอันนั้นอ่ะ มันเหนียวเหนียวอะค่ะใช่มันเหนียวเหนียว
เอาเขียนลักษณะมันก็ได้เขียนลักษณะมันอ่ะ
เหนียว
แล้วข้างในมันเป็นอะไร
ข้างในเป็นอะไร
หมูใช่
ข้าวเหนียวดำ
อร่อยอ่ะ
ข้าวเหนียวกลิ่นอยู่ในปากเลย
อ่ะเอาขึ้นมาช้า
นะอันนี้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะช้าๆนะลูกระวัง
เหมือนหวานหวานได้กลิ่นเหมือนหวานหวาน
หวานหวาน อืม
มากะลองอ่ะ
มากะลองเออมากะลองเปิดตาได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้หมดก่อนต้องรอต้องรอเพื่อนกินให้หมด
อร่อยอ่ะ
มากะลองมากะลอง
ใช่มากะลอง
มากะลอง
ดมก่อนไหม
ดมก่อน
ดมก่อนนะ
เหม็นนะ
อ่ะเมื่อกี้ดมนี่อ่ะ
แบบ
รู้ไหม
ปลาร้า
ปลาร้าเหมือนกันนะมันเหม็น
ชิมไหม
ดู
ชิมไหม
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ชิมยังไงหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มามาอ่ะแค่แตะนิดเดียวพอ
ลูกจับช้อนไว้ได้
นิดเดียวพอ
นิดเดียวเองลูก
สงสัยน่าจะเค็มมาก
อ่ะ
น่าจะ
อ่ะอ่ะจับช้อนลูกอยู่ในช้อนละนิดเดียวเอง
ปลาร้า
กี่เปอร์เซ็นต์
ปลาร้า
โอ้โห
แปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิด
ปลาร้า
ใช่มันเค็ม แล้วมันมีรสชาติปลาด้วย เนี่ย
มีมีอยู่บนช้อน
ใช่ อ๋อเค็มปึ๊บปีอ่ะ
อ่ะชิมเลยลูก
โชยุ ใช่เมื่อเช้ากูกินแซลมอนพอดี ยังเหมือนมีลูกพรุนยังอยู่เลย
พร้อมกัน
อ่ะเบาๆถือช้อนลูก
ถือช้อนหนึ่งสองสาม
สตอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ปอยังไม่ได้ชิมเลย
ได้กินก็รู้แล้วอ่ะไม่ชอบอ่ะ
มัน
ได้กินนะเมื่อกี้ชิมแล้วก็ได้กินเลยอ่ะ
พร้อมกันไหมหรือว่าไง
แม่พร้อมกันเอาละแป๊บนึงนะ
ได้กินอ่ะ
ได้กิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลอง
เหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
มีหรือยังอยู่บนช้อน
คล้ายๆทุเรียนนะกินเหมือนทุเรียนแต่ไม่รู้ใช่
อยู่ในช้อนแล้วลูก
จะเป็นของเหลวนะหนึ่งสองสามเริ่ม
อืม
หนูเพิ่งกิน
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ทุเรียน
เอาอีกไหม
เอาอีกทุเรียน
เอาอีกเหรอ
มันคือทุเรียนแต่มันเป็นน้ำเหรอ
มีเด็ก
ไม่รู้สิ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
เราชอบกินทุเรียน
เอาอีก
อ่ะ
อร่อย
อ่ะอ่ะอยู่ในช้อนนะ
เอาอีกมา
ดีไม่ใช่หรอก
อร่อยอ่ะ
เอาใหม่
อร่อยอ่ะ
เอาอีกไหม
ว่าไม่
อร่อยไหม
อร่อย
ใครว่าอร่อยยกมือขึ้น
อร่อย
ไม่อร่อยยกมือขึ้น
พวกเราคายกันสองคนเลย
จริง ใช่ใช่ของ
พวกเราพวกเราสองคนคายกันเกือบทุกอันเลยป้า
<laughs> นั่นแหละคือหนูต้องลองก่อนแล้วหนูลองหนูกินไม่ใช่หนูคิดอยู่ในหัวว่าหนูอะคิดว่ามันไม่อร่อยไม่ได้กลิ่นมันไม่ดีหนูลองเพราะว่าสิ่งที่คุณครูแพรเอามาให้กับหม่ามีเอามาให้ครูบอกแล้วว่ามันกินได้แล้วก็บอกให้กินในปริมาณที่ดี